ในคลิปนี้แอดแมวก็จะมารีวิวเกม DeFi เกมใหม่ครับ ซึ่ง GameFi ตัวนี้ครับเป็นเกมแนวแบบ Staking บวกกับเกมการเล่นครับ แต่ว่าในโหมดของการเล่นเนี่ยยังไม่เปิดเนาะก็จะเป็นโหมดของการ Staking หรือการเอาตัว NFT เนี่ยไปทำการฝากเอาไว้ครับ เพื่อกินตัวขุดแรงขุด ซึ่งไม่มี hash rate หรือว่าคำนวณแรงขุดนะ อันนี้ก็คือขุดตามปกติครับ อาร์ โอ ไอ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ วันนะครับในการถอนออกได้นะ เพราะว่าขั้นต่ำในการถอนจะอยู่ที่ หมื่น เหรียญ นะ ซึ่ง หมื่น เหรียญของเกมนี้เนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ในส่วนของตัวเกมครับก็จะมี demo ให้ดูด้วยนะ แต่ว่าเป็น demo ในการเล่นเกมครับ ในส่วนของการ staking เนี่ยแอดได้ทำการฝากแล้วเดี๋ยวพาไปดูครับเป็นยังไง อ่ะในส่วนที่แปะเอาไว้นะครับ ในส่วนนี้ก็คลิกไม่ได้นะ น่าจะแปะไว้เฉยๆ นั่นเองครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของ white paper กันก่อนเนาะ ในส่วนของ white paper ครับ อันนี้คือเป็น rank ของ NFT ที่เราเนี่ยสามารถทำการซื้อได้ ในราคาต่างๆนะครับที่เราจะทำการซื้อครับ อย่างนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคาพิเศษนะ อยู่ที่ สามสิบเก้า เก้าสิบเก้า สี่หนึ่งเก้า แล้วก็ เก้าเก้าเก้า ตีสัก พัน แล้วก็จะมี combo นะครับ เป็นชุดแบบ combo set ก็จะมีคนงานเหมืองครับ เซตแรกเนี่ยจะเป็น อาร์ อาร์ แล้วก็เอ้ย เอ็ม เอ็ม อาร์ นะครับ ชุดที่ สอง ก็คือ เอ็น อาร์ เอส อาร์ ชุดที่ สาม ก็คือ เอ็น อาร์ เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ ครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ U แล้วก็ สี่เก้าหนึ่ง เอ้ย สี่สามเก้า นะครับ แล้วก็จะเป็น หนึ่ง ก็ตีว่าสัก พันสี่ร้อย นะครับ อันนี้ก็ สี่ สี่ร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับสำหรับตัว NFT ปกติ ถ้าเราซื้อ combo เสร็จแล้วเนี่ย หน้าที่ต่อมาครับ ก็นำมาทำการขุดครับ ซึ่งเราสามารถนำมาใส่ได้ในนี้เลยนะ มันก็จะมีบอกอยู่ครับว่าขุดได้แรงขุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เนี่ยอย่างอันนี้ก็จะมีอยู่เท่านี้ อันนี้มีเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะในส่วนของตัว ศูนย์จุดห้า ยู เนี่ยบอกว่า เอ็น เอ็น เนี่ยจะได้ทุกวันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ รางวัลทั้งหมด หกสิบสอง เป็นรางวัลโดยรวมที่เราซื้อ NFT มาแล้วมันก็จะ earn ให้ประมาณนี้ครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเห็นทาง dev แจ้งว่าจะมีการอัปเดตหรือเปลี่ยนตัวเหรียญที่มีความเสถียรมากขึ้น อันนี้ สามสิบเก้า นะครับ ก็กำไรร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ โอเคครับสำหรับการซื้อเนี่ยเราก็แรงขุดเนี่ยเราสามารถอ้างอิงจากตรงนี้ได้นะ อ่านก เราสามารถนำตัวเหล่านี้เนี่ยออกไปตะลุยได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเปิดในส่วนโหมดประจนภัยนะ อันนี้ก็จะมีระบบเหมืองด้วยนะครับในการเล่นโทเค็นนะครับ อันนี้จะเป็นโทเค็นของเขานะ ในส่วนของโทเค็นเนี่ยเขาจะมีการขึ้นเหรียญนะบน Pancake Swap ซึ่งเราสามารถทำการขายได้ ส่วนช่วงเวลาจะเป็นต้นเดือนกันยานั่นเองครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยการถอนจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์และในส่วนของ Roadmap เนี่ยเขาก็จะมีองค์กรการลงทุนนะครับ ในส่วนของมูลนิธิไมคอนนะครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาปี สองพันยี่สิบ ได้รับการรับรองนะครับจาก เอ ซี อาร์ เอ โดยฝ่ายบัญชีของหน่วยงานกำกับดูแลของสิงคโปร์อยู่นะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้ ซึ่งจะมีหน้าที่รับผิดชอบตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง นะครับ ส่งเสริมพัฒนาที่ดีของแพลตฟอร์มนะครับ ของตัว เอ แอนด์ ดี นะ แต่จริงๆนะในส่วนนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรเนาะ <laughs> เออ ก็ถือว่าเขาก็เป็นตามแผน roadmap นะครับ ว่าเออมันมีการรับรองด้วยองค์กรนี้นะ ในส่วนนี้เนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับ ในส่วนตัวที่แอดมองเนาะ เออแต่ว่าตัวเกมเนี่ยถ้าลงทุนไม่เยอะมากอย่างแบบประมาณร้อยกว่าเหรียญเนี่ย เออแอดก็ลองหยอดไว้ดูเนาะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถไปได้ครับสัก สาม เดือนอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะเพราะว่าการคืนทุนจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ วันนั่นแหละครับแล้วก็การจ่ายปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อตอบแทนนะครับผมอ่าโอเคครับ แล้วต่อมาละครับ ระบบนิเวศต่างๆครับ การซื้อกล่องแล้วก็อันนี้จะเป็นการเร่งนะครับ จะได้กำไรเพิ่มอยู่ที่ หก แล้วก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้เนาะเราก็จะไปใช้ในส่วนของอ่าตัวฝาก staking ปกติ ไม่มี audit นะครับ อืม แล้วมาแปะเพื่อ <laughs> แปะเพื่อ โอเค แล้วต่อมาครับก็จะเป็นส่วนของ NFT ที่เราเนี่ยจะทำการซื้อเพื่อทำการ staking ครับ บางคนอาจจะลองสัก สามสิบเก้า ก็ได้นะครับ หรือว่าจะลองแพ็คแบบนี้ที่แอดซื้อก็ได้ครับ อันนี้คือแล้วแต่เลยนะครับ ลองศึกษาดูก่อน แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะ อ่ะ หลังจากที่เราเนี่ยทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เซตแรกเนาะ เพราะว่าเซตเนี้ยมันจะมีราคาบอกอยู่เห็นไหม เราก็ซื้อเซตแรกไปนะครับ แอดซื้อไปแล้วเนาะ ก็มาตรงนี้เลย นี่ครับ เราก็มาทำการกดตรงนี้ครับ เพื่อทำการฝากเข้าไปเนาะ แต่นี้แอดฝากไปแล้ว แล้วก็มากดตรงนี้ครับ เร่งความเร็วครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ปล่อยได้เลย มันจะนับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็จะขึ้นตัวโทเค็นมาจากตรงนี้ครับ หลังจากที่ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถทำการรอนะครับ เพื่อทำการถอนออกมาได้ครับ เราก็กดปุ๊บตรงนี้ แต่อันนี้คือมันไม่มีแล้วไง มันไม่มีให้ใส่ เราก็กดตรงนี้ได้เร่งความเร็ว แต่ตอนนี้คือกดไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันยังไม่มีเหรียญมาเนาะ เราก็ต้องรอเหรียญมาก่อนครับ เพื่อเรากดดึงออกมา อ่ะ แล้วก็ในส่วนของการถอนครับ ก็ให้มาที่ตัวนี่เลยนะครับ wallet แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เออ แล้วก็ถอนขั้นต่ำครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ สามสิบแปด วัน สามสิบเก้า วันนะครับ ตีสัก สี่สิบ วันก็ได้ เออ แต่หน้าการถอนมันคุ้นๆใช่ไหม <laughs> เอ้ย เกมอาจจะดูแบบ เฮ้ย แปลกๆนะเนี่ย คล้ายๆกับอะไรนะ การฝาก NFT แบบนี้เนี่ย It's Mario ใช่ปะ <laughs> โอเคครับ สำหรับเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเอ่อชอบนะครับ ก็กดไลค์นะครับ ถ้าดูๆเอาไว้ก็ทับมือไว้ก่อนได้เหมือนกันนะครับสำหรับเกมตัวนี้ ถ้าสนใจนะครับ ก็ลองจัดกันได้นะ เออ ลองหยอดเบาๆดูก็ได้ครับผม อืม แต่ว่าแอดก็ลองหยอดไปแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ